ลาลงได้กันลาลงได้กันจากันจา
มามากูพร้อมแล้วกูพร้อม
เอาเลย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 
ชาเลยชาเลย
มาดิมาดิมาดิกู
เลยชาเลยเพื่อน
กู
มามามามันอยู่มันอยู่เส้นรางรถไฟเส้นรางรถไฟนะ
อย่าประมาทอย่าประมาท
ชาเลยเพื่อนชาเลยชาเลยชาเลยไปกันเลย
บึมบัมมันไป
มาเลยขวามาเลยขวามาเลยขวาเล่นบนถนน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  เล่นบนถนนเพื่อนเล่นบนถนนเล่นบนถนน
ลุงเล่นไหนลุง
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านรอลงเรียนพี่รอลงเรียน
เนาะ
ไอ้แบลลี่แบลลี่เอาบ้านอยู่ฝั่งซ้ายนะว่าอยู่ใต้สะพานเนี้ย
กูยังไม่วางนะ
ปืนบุกอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนอ่าเบอร์ขึ้นเบอร์ขึ้นไอ้นี่ไป
เกี่ยวเลยแบ็ควางเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
มันจะหนีมันจะหนีปะ
เพื่อนเพื่อนมึงฟังกูมึงหาเกี่ยวหน่อยหาเกี่ยวหน่อย
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
รถตีเกี่ยวรถตีได้รถตี
เฮ้ยรถสี่เจ็บแล้วไอ้เหี้ย
ลงลงมันมันมันพัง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 เลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้ายลงเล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 ย
มันวาง อี พี โง่
อี พี ลงเลยแบ็คลงเลยแบ็ค
ตั้งบ้านตรงไหนตั้งบ้านตรงไหน
ไอ้ฝั่งฝั่งฝั่งบ้านบ้านเราคือบ้านลูกส้มนะมันจะอ้อมไปด้านหลัง
บ้านลูกส้มบ้านลูกส้ม
บ้านลูกส้มนะบ้านฝั่งลูกส้มนะ
ปืนบ้าน
บ้านฝั่งลูกส้มเพื่อน
ปืนบ้าน
บ้านฝั่งลูกส้ม
ไอ้ปืนอยู่บนเบลเลอร์นะ
ปืนบุกมึงเล่นมึงเล่นฝั่งดินนะฝั่งดินบนเขาฝั่งดินบนเขาซ้าย
บ้านฝั่งลูกส้มเพื่อน
เดินเล่นเลยเดินเล่นเลยเดี๋ยวกูไล่
ปืนบ้าน
บ้านฝั่งลูกส้มบ้านบ้านฝั่งลูกส้ม
ปืนบ้านมา
ปืนลูกหนึ่งปืนลูกหนึ่งปืนลูกหนึ่งหลังบ้านปืนลูกหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเฮ้ยอย่าลุมเยอะเบลเลอร์สองอันพอ
ศพบ้านลูกส้มเราศพบ้านลูกส้มเพื่อนไอ้ฝั่งลูกส้ม แล้วมันเริ่มลงแล้ว
หลังบ้านระวัง อี เอ็ม พี นะหลังบ้านระวัง อี
หยิบหยิบสอบไปด้วย
หลังบ้านออกวางอีพีหลังบ้านออก
ปูแล้วนะ
ลุงลุงในไฟผมฝากด้วยเอ้ย
นี่วางอีพีแบลลี่
เลยวางเลยวางเลย
อย่าอย่าไฟไป
ปืนบุกเล่นบนรถปืนบุก
แบลลี่วางโซ่วางอีพีแบลลี่
ปืนบุกเล่นตัวบนรถอย่างเดียวนะ
ไอ้แม่ต้องการแน่ๆหน่อยขึ้นมาเติมกลาง
เบลเลอร์ฝั่งขวาหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
เบลเลอร์กับแท็กฝั่งขวา
เติมกลางแน่ๆหน่อยไอ้บูแบลลี่ไม่ใช่เล่นหลังบ้านเลย
กำลังไปกำลังไป
แพ้ต้องการแน่ๆไปเติมกลางขึ้นขึ้นไปอย่าถอยโอเคอย่าถอยขึ้นไปใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไป โอเคใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปตรงกลาง
ข้างหลังบ้าน
โอเคใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปตรงกลาง เล่นตรงกลางแน่ๆเล่นตรงกลางแน่ๆ
เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลางหน่อยเพื่อน
เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลาง
โอเคเล่นตรงกลางหน่อยแบบนี้ โอเคเล่นตรงกลางโอเคเล่นตรงกลางโอเคเล่นตรงกลาง
อย่าไป
ดูศพลึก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  ศพลึกดูศพลึก
ฟังฟังเพื่อนหน่อยฟังคอหน่อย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 
ศพลึก
เสียโก้
ศพลึก
เล่นโก้กับเล่นเสียโก้ เราคือแล้วเราคือแล้วฟังกูเราคือแล้ว
กลับมาหมดกลับมาหมด
กลับบ้านไม้หมดกลับบ้านไม้หมดกลับบ้านไม้หมด
ศพกลางไฟศพกลางไฟกลับบ้านไปหมด ศพกลางไฟศพกลางไฟกลับบ้านไปหมดช่วยกลับบ้านไปหมด เอ็กดีไม่ไหวแล้วเอ็กดีไม่ไหวแล้ว เอ็ดีไม่ไหวแล้ว
ได้รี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 ได้
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟ
รีได้รีได้
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟ
อยู่กูสี่
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟตามมา
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
กระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟโอเคมาไปหมด
ไปเล่นตรงกลาง
กระสอบกลางไฟด้วยกระสอบกลางไฟกระสอบกลางไฟตามมาตามมา
หายอยู่หายอยู่หายอยู่หมดเอ็ดีกลับไปเล่นตรงกลางใครเกิดแล้วกลับไปเล่นตรงกลาง
ปืนมาหน่อยเอาปืนมาหน่อยขอมา
ไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางหมดกลับไปเล่นตรงกลางหมดดึงเพื่อนหน่อยเอ็ดีดึงเพื่อนด้วย
กระสอบกลาง
ดึงเพื่อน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 เอ็ดีดึงเพื่อนดึงเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะดึงเพื่อนหน่อยดึงให้ขันหน่อยพี่นะขันหน่อยกลับกลับกลับไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางขันหน่อยเพื่อนขันหน่อยสวยกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางดึงเพื่อนหน่อยเอ็ดีดึงเพื่อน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 ให้หมดดึงเพื่อนให้หมด
จับปืน
ตายเยอะดึงเพื่อนให้หมด
ปืนหน่อย
จับเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดเอ็ดีดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดกูยังไม่ตายกูยังไม่กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อนให้หมดดึงเพื่อน
อย่าไม่คีนอย่าไม่คีน
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนไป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 เพื่อนอุ้มไปเพื่อนอุ้มไปเพื่อนอุ้มดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยไปดึงเพื่อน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 ไอ้นี่ไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนให้หมดไปดึงเพื่อนให้หมดไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อนมาไปดึงเพื่อนมาไปดึงเพื่อนมาไอ้นี่ไปดึงเพื่อนมาไปดึงเพื่อนมาไปดึงเพื่อนไปเล่นตรงกลางกลับมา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 เล่นตรงกลางมึงดึงศพเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนหน่อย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 กลับไปเอาเพื่อนกลับไปเอาเพื่อนดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วยมึงเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
โอเคเราขึ้นแล้วโอเคขึ้นแล้วเว้ย
ไอ้นี่เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้กลับมาเล่นตรงกลาง
ขึ้นแล้วยันเลยยันเลยขึ้นแล้ว
เยอะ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 ไปเอาเพื่อนไปดึงเพื่อนมา
ไอ้นี่ดึงเพื่อนด้วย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 
คนล่วงหนึ่งแท็กล่วงหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ชุบชุบชุบ
ล่วงสองแท็กล่วงสองหลังบ้าน
ชุบชุบ
บ้าน
ไปตั้งสอง
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงชนะป่ะ
อย่าวัดเดียวอย่าวัดเดียวดึงผมก่อนเอาเพื่อนก่อนดึงผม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 ก่อนไปชุบยัง
มึงชนะป่ะ
ชุบยัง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 สวยสวยไปเอาโปโอเคไปเอาโปโอเคไปเอาโปโอเคไปเอาโปไอ้นี่เกิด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 
กลับกลับบ้านกลับบ้าน
กลับกลับกลับมาทิ้งทุกอย่างกลับไปหน้าโฮมโปรทิ้งทุกอย่างเร็ว
บอสมกร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตีเซรีตีเซรีตีเซเอาเรื่องกลับไปดิ
ตายเหี้ยกลางใจเป็นสัตว์
ไอ้เหี้ยยังกล้าไอ้คุยไอ้เหี้ยเหี้ยแกงไปเหลียวจัดเลยไอ้เหี้ย
มันมีอะไรดีวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนอกจากพวกแบบโอ้โคตรโคตร
กำลังไปกำลังไป
มึงชนะแล้วมึงชนะแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยบนรางรถไฟมีตัวหนึ่ง
รางรถไฟเอ้ยมึงไอ้มึงฟังมึงฟังกูไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมูมึงวิ่งไปข้างหลังมึงเห็นไหมน่ะ ตีรถไฟอ่ะ
ผมผมมาแล้วครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเอาศพพี่กูหน่อยคนนึง
หลังหลัง
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อน
มันวิ่งขึ้นเขา
ไอ้ไม้ไม้ไอ้เซฟเซฟเซฟวิ่งหันหลังมา หันหลังไอ้ว่าหนีไม้น่ะ
เนี่ยผมมาแล้วไอ้แท็กไหนวะเนี่ยเพื่อน
ตรงไหนวะ
อยู่ไหนพี่เด่น
กูยิงไฟกูยิงในไฟเลยกี่ดิ
สุดทั้งหมดนะ
เงี้ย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 
ไอ้ตรงไอ้แท็กตรงนั้นเยอะไปเปล่า
กูยิงในไฟเลยนะกินเนี่ยหวัดระแวงอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ทรงไม่ค่อยดีขออนุญาตยิงในไฟนะ
ไฟกลางหมดแล้วเพื่อนไฟกลางหมดแล้ว
ด้วยพี่พยายามหาเพื่อนพี่เพื่อนหา
หาเพื่อนในพุ่มเลยดิตามรางรถไฟอ่ะ
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คเพื่อนหน่อย
ตามเพื่อนตามเพื่อนหาเช็คหน่อยเช็คหน่อยเพื่อนเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ชิว
เฮ้ยมีมีเพื่อนเล่นอยู่
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
ไม้กูเหมือนเดิมไหมหาพี่กัน
แต่ทีมอยู่แบบนั้น
ไอ้เหี้ยไฟเราเสียงแม่งเสียงแม่งดังจัดเลยเสียงไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
สกิสกิวีดาสกิวีดาเย้เย้
เทียวมันตันมันติ๊งตองเทียวทำทำไมอ่ะ
เทวเทวเทวมันมันเอ๋อเทว
เออมันดูติ๊งตองมากเลยนะ
เหมือนเด็กเก็บกดแล้วมันทำตัวอย่างเงี้ยเทว
แม่งสกิปิดบปิดบอะไรไม่รู้เพี้ยอะไร
ตัวเองให้เจอนะเว้ย
ฮัลโหลครับชนะมาได้ไงครับเนี่ยอ๋อชนะได้เพราะโชคช่วย
โอ้
ไม่โดนเลย
ไอเซนเราเซนเราตัวเองมาเราตัวเองมา
จะพูดอยู่ไหนวะ
โอเคเราตัวเองมาเซนแล้วได้
รถตัวเอง
เอาตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่เสียแต่
ยังมียังเหลือคนด้วยยังเหลือ
กูมากูมา
ถือศพดิมาถือศพดิมาถือ
กูกดให้กูกดให้
ถือศพถือศพมันถือศพมันถือศพ
ไปบัฟแยกดิมึงเอาไปบัฟแยกตรงกลาง
กระจอกไอ้คุย
เฮ้ยศพโอ้โหศพเหลือโคตรเยอะ
มะเร็งไฟ
นะลุงลุงลุงขอไปพาหน่อยดิลุงผมพาหน่อยลุง
แข่งกูนี่มะเร็งไฟจะชัด
มึงลงมึงไม่ลงรถมึงไม่มีรถนะเว้ยเอาตัวเอง
มะเร็งไฟเอ็มชัดๆแกงกูเนี่ย
ศพอะเหลือหกคน
ไอ้มึงมีศพเหมือนทุกคนเลยไม่ศพเลย
เขาลุยกันในแซด
เพื่อนเพื่อนมันไปเล่นกันอยู่ตรงนั้นห้าคน
ไปพาอยู่ไปพาอยู่แป๊บนึง
โอเค
โอเคโอเคหกหกศพนะ
ยังไม่เออยังไงก็ถือหมดเพื่อนเล่นอยู่ตรงนั้น
อยู่ไหนนะ
ฝั่งที่เราทำบ้าน
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนกลับไปเอาศพหน่อยดิตรงนั้นที่มึงลุมกันอยู่ปล่อยไม้ซ้ำได้ไหม
ตรงลุมอ่ะ
เฮ้ยกลับไป
ไอ้บอสสบอสเหรอ
เวลานะทำเวลาเวลารีบรีบเคลียร์รีบเคลียร์
กระจอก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 
ไออยู่ไหนอ่ะ
เหลือห้าเหลือห้าศพเหลือห้าศพเอาศพไปเอาศพไป
สี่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 
ศพมาทำได้ไหน
กูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูไปเอา
ปลาเดี๋ยวไปรับนะน้องรอแป๊บนึง
ไปที่รถเลยแบ็คเอ้ยเราไปซ่อมรถกันรอเลย
อยู่นี่ศพนึงอ่ะ
ซ่อมรถกันหมดเลยนะเดี๋ยว
เซ็นแล้วหน่อยเซ็นแล้วหน่อย
นี่ศพ
มีใครเอารถมีใครเอารถไป
เหลือสามเร็ว
ใครรถไปผิดคันเปล่าเพื่อน
นี่ศพหนึ่งของใครอ่ะเอ้ยใครใครจะพาอยู่บ้าง
มีผมอีกแล้ว
ตำรวจมานะเพื่อนตำรวจจะผ่านหน้าโฮมโปรนะ
กูกำลังไปกูกำลังไปที่จุดเกิดเหตุ
สองเร็วๆเหลือสองเหลือสามเหลือสามเหลือสามนี่ศพหนึ่งละ
ไปกำลังไปแล้วก่อน
ศพกำลังไปเอาศพเจเจนเจนไม่เจ
อย่าลืมกินไอติมด้วยนะ
เหลือสองเหลือสองศพเพื่อน
เอามาตรงนี้ดิพี่โม่
ปั๊มยาเอาก็ได้นะแป๊บเดียวมันจะหายร้อนแล้วอะ
เอาผมเองพี่ผมไม่
ทำเวลาหน่อยพี่
บอบยางบอบยาง
ผมมีศพไหม
ไม่เทวเทวเหลือสอง
โอเคเหลือสองเหลือสอง
มาแล้วมาแล้วเอาเลย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไหนวะ
แท็กแท็กให้หยองแท็กให้หยองแท็กแท็ก
มามาแม่กู
พี่บ๊อบบ๊อบไหมพี่บ๊อบ
เหลือหนึ่งศพนะเหลือหนึ่งศพ
หมดแล้วหมดแล้วพี่อยากมาไปแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีมีใครบ้างจะอุ้มอีกไหม
เฮ้ยกูเคลียร์ตำรวจให้เรากูฆ่าตำรวจกันเสร็จ
ไอ้หยองได้ศพยังหยอง
สามสองหนึ่งออก
ไปห่อไปก่อนละห่อไปก่อนห่อไปก่อน
อืมไม่เป็นอะไรวะ
โฟกัสอุ้มไป
เย็นใจเย็น